ยกตัวอย่างมานี้แหละนะคะ ผ่านไหม ผ่านหรือไม่ผ่าน การอ่านคำที่มี การันหรือว่าทัณฑฆาตกำกับอยู่นะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนอ่านนิดนึงค่ะ
ไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายการันต์ ทัณฑฆาตกำกับ
อ่านว่าเครื่องหมายอะไร
ทัณฑ
ทัณฑฆาตกำกับ นะคะ เวลาเราอ่านคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่เนี่ยหรือว่าอ่านคำที่มีตัวการันเนี่ยเราจะไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับเช่นยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนลองอ่านคำนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรคะ
กัน
เอาอ่าน1 2 3
กันเท
อ่านคำนี้คำที่มีสีดำๆเหลืองๆเห็นไหมพื้นสีเหลือง ไม่ดังเลย1 2 3
กันเทค่ะ
เงียบเหงาเหลือเกินกลุ่มที่หนึ่งอ่านหรือเปล่า อ่านว่าอะไร กันเทศเราอ่านออกเสียงทอมณโฑไหม ไม่ออกเสียงเพราะว่าทอมณโฑมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่นะคะ อ่านว่ากันเทศ อ่านว่าอะไรคำที่สอง
กร
กาบกลอน เราจะไม่อ่านออกเสียงยอ ยักษ์เพราะว่ายอยักษ์มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่รู้จักกับกลอนไหม รู้จักอ่านว่าอะไรคำที่สาม
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์นะคะ มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่คำนี้เป็นคำที่มาจากภาษา ต่างประเทศก็คือคำที่มาจากภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ อะไรอีก โจทย์เลขโจทย์เลขใช้ยอยักษ์แล้วก็มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ด้านบนจะไม่ออกเสียง ยอนะคะไม่ออกเสียงยออ่านว่าโจทย์เลขจะไม่อ่านว่าโจทย์ยะเลขนะ
ช็อกสี
ชอล์กสีรู้จักชอล์กไหม ชอล์กก็เป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเหมือนกันก็จะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่บนพยัญชนะอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนคะ ตรงกลางคำนักเรียนศึกษาไปแล้ว อ้าวคำนี้อ่านว่าอะไร อาจสงอาจสงนะคะ มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่บนพยัญชนะถึง2ตัวด้วยกันนะเรียนก็จำให้ดีทั้งกลางและท้ายเลย อาสงเราเคยศึกษาไปแล้วมีความหมายว่าอะไรจำได้ไหม ข้อที่2ไม่ออกเสียงทั้งพยัญชนะและสระที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับนะคะบางคำเนี่ยมีทั้งพยัญชนะและสระที่มาทำเป็นตัวการันนะคะโดยมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ยกตัวอย่างเช่น กาฬสินธุ์เป็นชื่อจังหวัดหนึ่งใช่ไหมคะทางภาคอีสาน ต้นอะไร ต้นโพเนี่ยนักเรียนเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้คุณครูไม่ให้นักเรียนเขียนตัวการันหมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งแต่คำนี้เขียนได้ไหม ต้นโพเป็นต้นไม้ที่เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็จะใช้คำนี้นะคะต้นโพ บริสุทธิ์ เห็นไหมคะ มีทั้งพยัญชนะสระและเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ทั้งบนพยัญชนะและสระ เปรมปรี รามเกียรติ์ และคำสุดท้ายพืชพันธุ์ เห็นไหม มีพยัญชนะและสระ ผ่านไหมคะ เวลาอ่านเราจะไม่อ่านพยัญชนะสระที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ และ อะไรนักเรียนอ่าน
กำกับและถ้ามีพยัญชนะซึ่งไม่ใช่ พยัญชนะสะกดอยู่ข้างหน้าก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะนั้นด้วย เช่น
เดี๋ยวครูขอดูนิดหนึ่งนะคะ อยู่ๆมากำกับเลย อะไรหายไปหนึ่งบรรทัด เดี๋ยวครูขอดูนิดหนึ่งนะคะ มาไม่หมด อ้าวมาแล้วมาแล้ว เอาใจยากจัง ข้อหายไปเห็นไหมคะอ่านใหม่อ่านใหม่อีกนิดเดียว ไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับและถ้ามีพยัญชนะซึ่งไม่ใช่พยัญชนะสะกดอยู่ข้างหน้าก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะนั้นด้วยนะคะ เช่น คำว่าอะไร ฉันทลักษ์ไม่อ่านว่าฉันทักเมื่อสักครู่นี้ใครอ่านว่าฉันทัก ต้นจันทร์ ประชาราษฎร์เห็นไหมคะ ภูมิศาสตร์ พระลักษณ์เห็นไหมคำว่าพระลักษณ์ เวทมนต์เวทมนต์มนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะคะคำศักดิ์สิทธิ์ ตรสนทันทลักษณ์ไม่ใช่ตัวสะกด ไม่ถือว่าเป็นตัวสะกดมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่เห็นไหมเห็นไหม ประชาราษฎร์ไม่ออกเสียงอะไรดอชดารอเรือเห็นไหมคะภูมิศาสตร์พระลักษณ์เวทมนต์แล้วก็มีอีกหลายคำผ่านไหม คุณครูมีแบบทดสอบคงจะได้สักประมาณ5ข้อจะไปอย่างรวดเร็วเลยนักเรียนรีบเลยเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะคะ ลองทดสอบความสามารถดู คำในข้อใดอ่านไม่ถูกต้อง ยากไหม อ้าวรีบตอบแล้วเฉลยเลยซื่อสัตย์ต่อตนเองนะคะคำในข้อใดอ่านไม่ถูกต้องเป็นคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่บนพยัญชนะที่เราเรียกว่าตัวการันคำที่มีตัวการันทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ ข้อหนึ่งอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร ลองอ่านเองสิ
แท้งน้ำ
ข้อสอง
ไตร
เอาเลือกเองข้อไหนถูกต้อง ตอบค่ะตอบค่ะคุณครูเฉลยแล้วเร็ว ข้อไหนถูกต้องข้อไหนไม่ถูกต้องต้องการข้อที่ไม่ถูกต้องข้อไหนไม่ถูกต้องคะ จะมีถูกต้องอยู่3ไม่ถูกต้องอยู่1ข้อไหนไม่ถูกต้อง ใครบอกแท้งน้ำแท้งก็อ่านว่าแท้งไหม
คาร์บอน
แท้งแท้งแท้ง
คาร์บอน
คำที่ไม่ถูกต้องก็คือคำนี้เลย นักเรียนลองดูซิทำไมไม่ถูกต้อง ไตรต้องอ่านว่าอะไร
ไตร
ไตรรงค์เขียนคำอ่านไม่ถูกเห็นไหม
เขียนเป็น
ที่ถูกต้องต้องมีอะไรรอด้วยเห็นไหมคุณครูแก้ไขให้แล้วไตรรงค์นอกนั้นถูกหมดแล้วนะคะเวลาเราเขียนคำอ่านเนี่ยคำที่มาจากภาษาอังกฤษส่วนใหญ่มักจะมี รูปวรรณยุกต์กำกับอยู่เห็นไหมคาร์บอนเนี่ยถ้านักเรียนไม่มีวรรณยุกต์จะต้องอ่านว่าอะไรคาร์บอนใช่ไหม คาร์บอนแท้งน้ำเห็นไหมคะ โทรศัพท์ไม่ต้องอ่านว่าโทรอ่านว่าโทรถูกแล้วเห็นไหมถูกหลอกเอาข้อ2คำในข้อใดอ่านไม่ถูกต้องเร็ว ดูนี่เขาเขียนคำอ่านถูกต้องไหมข้อไหนที่ไม่ถูกต้องเร็วเลยค่ะเวลาเหลือนิดเดียว เอาเลือกตอบอย่าคิดนาน ข้อไหนไม่ถูกต้อง เฉลย1 2 3ข้อไหนไม่ถูกต้อง ซีเมนถูกแล้วถ้านักเรียนไม่เขียนแบบนี้จะอ่านว่ายังไง ข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือข้อ3คัมภีร์เวลาเขียนคำอ่านเราจะไม่เขียนคอควายไม่หายอากาศมอม้าเราจะเขียนคออำคำนะคะคออำคำพออีพี คัมภีร์ นี่เห็นไหมเวลาเขียนคำอ่าน ข้อที่3คำที่ข้อใดเขียนผิด คำที่ข้อใดเขียนผิด ข้อไหนเขียนผิดเร็วเร็วเร็ว1 2 3เอาเลือกตอบเฉลยเลยข้อไหนคะ ข้อที่3ข้อที่3คอนเสิร์ตต้องเปลี่ยนทอทหารเป็นตอเต่าตอเต่าเห็นตอเต่าไหม ข้อ4คำในข้อใดเขียนผิดเร็วเร็วเร็วคำในข้อใดเขียนผิด เอาเฉลยเลยข้อไหน ก็ข้อ3อีกนั่นแหละ กันเทศอะไรหายไป อะไรหายไปคะ นอหนูทันตคาตเห็นไหมนอหนูทันตคาตต้องกันเทศแบบนี้เห็นไหม ขึ้นหน้าจอไปแล้วข้อที่5คำนี้ข้อใดเขียนผิด เร็วเลย ข้อไหนเฉลยค่ะเร็วหมดเวลาแล้ว ข้อไหนเขียนผิด เฉลย โจทย์จำเลยต้องใช้กอไก่ทันตคาตกำกับอยู่บนกอไก่อ่านว่าโจทย์จำเลย โจทย์จำเลย ไม่ใช่โจทย์เลขถ้าโจทย์เลขนี่ยอยักษ์ การันใช่ไหมคะ อ้าวไหน5ข้อใครถูกหมดเลยยกมือ ไม่มีใครถูก4ปรบมือให้คนที่ถูก4หน่อย ใครถูก3อ้าวก็ใช้ได้นะคะเอามือลงค่ะใครไม่ถึง2ใครได้2 2ลงไปเนี่ยนักเรียนควรจะอ่านหนังสือให้มากขึ้นแล้วก็ฝึกเขียนคำที่มีตัวการันให้มากๆนะคะผ่านตาบ่อยๆเนี่ยนักเรียนก็จะเขียนได้แล้วก็นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนักเรียนนำไปใช้ให้ถูกต้องด้วยการศึกษาของนักเรียนจึงจะสำเร็จผลนะคะวันนี้ครูลาไปก่อนพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไปสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ